เพื่อนๆวันนี้จะออกไปตลาดหน่อยนึงครับเราก็ หาซื้อของมารับประทานครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนนะครับ โอ้ยนะรถไม่ติดอีกแล้วครับสตาร์ทไม่ติดครับมีปัญหาแล้วแหละนะครับ ไดสตาร์ทคงไม่เป็นไรนะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่หมดนะฮะแบตเตอรี่หมดแล้วแหละนะสตาร์ทไม่ติดแล้วเราไปดูแบตเตอรี่กันนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับโดยที่เรา จะประหยัดรายจ่ายด้วยนะครับถ้าเราไปให้ ที่ร้านเขาชาร์จให้ก็เสียสตังค์หลายบาทครับอ่ะมาดูวิธีการกันครับ เพื่อนครับนี่เป็น เขาเรียกว่าเครื่องชาร์จแบตเตอรี่แหละครับเพื่อนๆมีไว้ที่บ้านก็ดีนะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณายี่ห้อเขานะครับแต่ว่านำสามารถที่จะมาใช้ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับนะฮะนะเนี่ยผมก็ชาร์จบนรถเลยนะครับแต่มีวิธีการที่จะทำให้การชาร์จนั้นมีประสิทธิภาพและก็ไม่เป็นอันตรายครับจะมีวิธีบอกนะครับก่อนอื่นเรามารู้จักเรื่อง แบตเตอรี่ ที่เราจะชาร์จแล้วจะใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะฮะก็ตัวนี้นะครับตรงนี้คือ เขาเรียกว่า หน้าปัด วัดแอมป์นะแอมมิเตอร์นะครับ นะฮะอันนี้นะฮะ ต่อไปครับปุ่มต่อไปตัวนี้คือ ปุ่มที่สามารถที่จะปรับแอมป์ได้นะครับเราสามารถปรับได้ถึงจนถึง10แอมป์ครับ ปุ่มตัวนี้คือปุ่มกำลังไฟของเขานะครับกี่โวลต์นะครับ6ถึง12โวลต์แล้วก็8ถึง24โวลต์นะครับรุ่นนี้นะครับเราสามารถชาร์จได้นะครับปกติแบตเตอรี่1ลูกนะครับตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่1ลูกเราสามารถชาร์จได้1ตัวนะฮะถ้าหลายๆตัวเราก็เพิ่มตรงไปเป็น18 24โวลต์นะครับแต่นี้มีแค่ลูกเดียวเราก็ชาร์จแค่6ถึง12โวลต์นะครับหมุนมาตรงนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับ เครื่องนะครับอันนี้เคอร์ฟิว ในสายสีแดงก็คือขั้วบวกนะครับสายสีดำคือขั้วลบนะครับเอาละครับมาดูกัน ครับเรามาดูเรื่องของแบตเตอรี่นะครับอันนี้คือแบตเตอรี่นะฮะ FB นะครับเราสามารถที่จะชาร์จได้ก่อนชาร์จนะครับเราจะดูขั้วบวกเป็นสีแดงนะสายสีแดงนะครับนะไปหาเครื่องนะครับขั้วลบนะสายสีดำเราก็เอาหัวจ้ำนะครับมาจ้ำนะฮะแต่ก่อนที่เราจะเปิดไฟชาร์จนะเราต้องถอด ตัวนี้ออกให้หมดนะครับเนี่ยฮะเขาเรียกว่าจุกนะจุกนะถอดออกให้หมดเลย ทุกรูนะครับและเราก็ต้องถอดขั้วจากรถออกให้หมดนะครับคือนี่ขั้วที่จ้ำเป็นขั้วบวกนะครับและนี่คือขั้วลบนะครับเราต้องถอดออกนะแล้วก็ ใช้หัวจ้ำสีแดงกับสีดำนะชาร์จตามขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนี้ให้ถูกต้องนะครับนะดังนั้นนะครับเราก็ จะเริ่มการชาร์จได้เลยนะครับเริ่มการชาร์จได้เลยจากเครื่องนะครับนะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องการชาร์จนะครับเราซื้อเครื่องนี้มาได้แล้วเราก็สามารถที่ประหยัดรายจ่ายเราด้วยไม่ต้องไปที่ร้านนะครับการชาร์จจะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆนะใช้เวลา3ชั่วโมงนะฮะเราก็จะเสียบไฟนะฮะเสียบไฟกับไฟบ้านนะครับเราต่อไฟบ้านมาเป็นปลั๊กแล้วก็มาเสียบน้ำมาชาร์จได้เลยนะครับเพื่อนๆ แบตเตอรี่นะครับ1ลูกเราสามารถชาร์จได้ประมาณ3ชั่วโมงเพื่อนๆนี่คือ วิธีการชาร์จนะฮะนะผมก็ทบทวนให้ดูอีกทีหนึ่งนะว่าเราชาร์จแบบนี้นะครับเราก็ปรับ แอมป์มาไว้ที่ตรงนี้นะประมาณเลข5หรือเลข7นะครับแล้วก็ ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับเขาก็จะเข็มตัวนี้ก็จะลดลงมาเรื่อยๆจนถึงชิดที่0นะตอนนี้ก็ยังไม่เต็มครับอยู่ประมาณ6เกือบถึง8นะครับแอมป์นะครับแล้วก็ปรับ โวลต์นะครับมาที่6ถึง12โวลต์เหมาะสำหรับแบตเตอรี่1ลูกนะครับแบตเตอรี่1ลูกแล้วก็เราก็โยงสายนะครับสายดำสายแดงนะครับไปที่ขั้วแบตเตอรี่ครับเพื่อนๆนะผมสรุปให้ดูนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็เอาจุกตรงนี้ออกให้หมดนะครับจุกของเขาที่ปิดไว้เพื่อระบายอากาศนะครับ นะฮะเรียบร้อยแล้วแล้วอย่าลืมนะครับถ้าชาร์จบนนี้เราต้องถอด ขั้วลบออกนะจากหัวเขาจากรถออกนะครับเป็นขั้วที่จากมาจากรถออกให้หมดนะครับนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับผมชาร์จแบตเตอรี่เรียบร้อยก็ได้เวลาที่ผมจะไปซื้อของที่ตลาดแล้วละครับนะฮะแบตเตอรี่เต็มแล้วได้ประมาณ3ชั่วโมงนะครับในการชาร์จนะครับครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมวิดีโอและขอบคุณเพื่อนๆที่ กดไลค์กดคอมเมนต์และกดแชร์ให้ครับอย่าลืมนะครับนะเพื่อนๆถ้าฟังจบแล้วขอให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์กดคอมเมนต์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากสำหรับคลิปนี้นะครับโอกาสหน้าผมจะนำคลิปดีๆสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกครับสวัสดีครับผม